สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนไม่ต้องตกใจด้วย อุ้ยหน้าผากฉันเงา วับแวบวอมแวมเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้วเพิ่งเห็นตัวเองขอโทษ ไม่ได้ทาแป้งเขาจะได้บอกว่าสวยหน้าสดนะคะ หน้าไม่เป็นไรแต่ปากต้องแดงไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับฝนเช่นเคยนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ พักผ่อนนอนตื่นกันหรือยังเอ่ยพอแล้วเนาะนอนพอแล้วเนาะ ถ้านอนไม่พอก็นอนต่อค่ะ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่านอนไปก็ฟังเสียงครูฝนไปนะคะ ทุกคนจะได้อภิรมนะคะ ตรงไหนฝนตกแดดออกกันบ้างนะคะ ช่วยแจ้งหน่อย ใครมาเม้นแรกนะคะ เม้นแรกให้ฝนหน่อยเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ ก็มาทักทายพูดคุยกันนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับนี่เลย X6 Plus Hard Iron นะคะ สายอึดนะคะ หรือว่าใครที่บอกว่า ไม่แข็งแตกง่ายไม่อึดไม่ทนนะคะครูฝนมีของดีมาบอกต่อกันนั่นก็คือ X6 Plus Hard Iron นะคะ คุ้มมากๆกับ 1 แผงรับไปเลย 6 เม็ดโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ 1 แผงฟรี 1 แผงนะจ๊ะ รับเอา ครูฝนออร่ามาก <laughs> ขอบคุณค่ะคุณเปิ้ลมัน หน้าผากเหลื่อมแม่นบ่ ออร่าค่ะออร่ามาก <laughs> โอ้ยอยากเห็นตัวเองจังเลย เอาไงดีเนี่ยขอบคุณค่ะ คุณเบิ้ลนะคะ อ่านพี่อ่านว่าเปิ้ลนะคะ สวยน่ารักรักค่ะรออะไรเด็กอุบล อุบลฝนตกครับ เด็กเทพนะอาณอุบลนะคะ คุณวิษณุเสือหิมะนะคะ เสือหิมะนะคะ เสือหิมะเป็นยังไงเนาะเสือตัวสีขาวใช่ไหมเสือหิมะ เสือผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ยรู้แต่เสือผู้หญิงนะคะ ยืมหน่อย อ่อนดีค่ะ คุณอาพี่ ชัยสวัสดีค่ะ คุณสุริยาจารย์นะคะ อยากได้ครูฝนเอาไปเห็นยังเอาไปต้มยาดองบ่